ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเข้าวงตระกูล ทุกท่านรีบลุกขึ้นเถิดพวกท่านต่างก็อาวุโสกว่าข้าทั้งนั้นมาคุกเข่าให้ข้าเช่นนี้มิเท่ากับว่ากำลังแช่งข้าหรอกหรือ อารวนเอ่ยได้ถูกต้องพวกเจ้ารีบลุกขึ้นมาเถิดจะมาคุกเข่าเช่นนี้ได้เยี่ยงไร เสียงของหัวหน้าตระกูลดังขึ้นมาจากข้างหลัง หลินรวนถึงได้ทราบว่าหัวหน้าตระกูลมาถึงแล้ว เมื่อหัวหน้าตระกูลเอ่ยปากพวกชาวบ้านจึงค่อยๆลุกขึ้นยืนทว่าปากยังคงเอ่ยขอบคุณหลินรวนไม่หยุด อารวนเรื่องเมื่อคืนข้าต้องขอโทษด้วยนะพวกเราต่างก็เป็นกังวลจนหัวหมุนถึงได้ถูกเจ้าสารเลวหลินหูจูงจมูกไปเช่นนั้นเจ้าอย่าได้ถือสาหาความพวกเราเลยนะ ใช่แล้วอารวนเจ้าอย่าได้ถือสาหาความอันใดกับพวกเราเลยเจ้าช่วยต้าจ้วงของพวกเราเอาไว้ต่อไปครอบครัวของพวกเราจะเป็นวัวเป็นม้าให้เจ้าเพื่อตอบแทนบุญคุณความเมตตาของเจ้า หลินเหล่าวายเอ่ยพร้อมกับปาดน้ำตา ในวันนี้พวกเขาต่างก็รู้ซึ้งแล้วว่าสถานการณ์บนภูเขาเมื่อคืนน่ากลัวเพียงใด หากมิได้หลินหรวนขึ้นเขาไปด้วยตนเองคนที่ขึ้นไปล่าสัตว์บนภูเขาเฉินวูคงมิมีผู้ใดรอดชีวิตกลับมาได้ ต้าจ้วงของพวกเขาบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังดีกว่าถูกหมาป่ารุมถึงอย่างน้อยก็ยังเป็นความโชคดีในความโชคร้าย บิดามารดาและภรรยาของหลินสุยเซิงรีบเบียดเข้ามาแล้วกล่าวขอบคุณหลินรวนอีกคราทั้งยังหยิบเงินออกมาสองสามก้อนแล้วยื่นให้แก่หลินรวน เงินพวกนี้หลินรวนมิอาจรับเอาไว้ได้ที่นางช่วยพวกเขาก็เพราะต้องการปกป้องความสงบของภูเขาเฉินวูเอาไว้มิใช่เพราะว่านางมีคุณธรรมยิ่งใหญ่แต่อย่างใด หากให้เอ่ยความจริงในชาติที่แล้ว นางเห็นความตายจนเคยชินแล้ว ยิ่งพวกเขารนหาที่ตายด้วยตนเองเช่นนี้นางยิ่งนี้มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเลยสักนิดการที่นางช่วยคนพวกนั้นเป็นเพราะผลประโยชน์ส่วนตนของนางล้วน ฮ่าฮ่า ทว่าหลินหรวนก็มิได้ละทิ้งโอกาสในการซื้อใจผู้คน ตัวนางในสายตาของชาวบ้านมิค่อยดีเท่าใดนักนอกจากครอบครัวของป้าโจและครอบครัวของหลินโยอวีแล้ว นางก็ไม่เคยไปมาหาสู่กับครอบครัวอื่นอีกครานี้เป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นจึงผูกสัมพันธ์กับครอบครัวอื่นๆขึ้นมาได้มินับว่าเป็นเรื่องเลวร้ายอันใด หลินรวนเอ่ยออกมาว่าทุกท่านอย่าทำเช่นนี้เลยถึงเยี่ยงไรพวกเราก็เป็นคนในตระกูลหลินเช่นเดียวกันข้าย่อมมีอาจทนเห็นผู้ใดเดือดร้อนได้เมื่อคืนหากพวกท่านมีเอ่ยปากข้าก็จะขึ้นเขาไปช่วยอยู่แล้วเพราะข้านั้นแซ่หลินกินข้าวของตระกูลหลินดื่มน้ำของตระกูลหลิน ดังนั้นข้าจะทนมองดูลูกหลานของตระกูลหลินตกตายอยู่ภายใต้คมเขี้ยวของหมาป่าได้เยี่ยงไร เมื่อคืนข้าเองก็ทำมิถูกทั้งๆที่ทราบว่าพวกท่านกำลังเป็นกังวลแต่กลับเอ่ยวาจามิน่าฟังออกไปเพื่อที่จะเถียงกับหลินหูเพราะฉะนั้นพี่ป้านาอาทุกท่านอย่าได้ถือสาหาความเด็กน้อยเยี่ยงข้าเลย เมื่อหัวหน้าตระกูลได้ยินเช่นนั้นจึงลูบเครายาวพร้อมกับพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เอาล่ะทุกท่านมิต้องไปถือสาหาความจากเรื่องนี้แล้วพวกเจ้าเข้าใจกันก็ดีแล้วครานี้อาหรวนช่วยคนในหมู่บ้านตระกูลหลินของพวกเราเอาไว้มากเลยทีเดียว นางช่วยชีวิตคนกว่าสิบคน ดังนั้นข้าขอเสนอว่าให้หาวันเปิดโถงบรรพบุรุษแล้วสลักชื่อของอาหรวนเอาไว้ในวงตระกูลหลินของพวกเราให้นางเป็นคนของตระกูลหลินอย่างแท้จริง ตัวตนก่อนหน้านี้หลินหรวนเป็นเพียงว่าที่เจ้าสาวเท่านั้น อีกทั้งก่อนหน้านี้นางยังมิได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากับหลินหานอย่างเป็นทางการ ดังนั้นนางจึงมิมีคุณสมบัติอยู่ในวงตระกูลหลิน บัดนี้หลินหรวนยกเลิกสัญญามั่นกับหลินหานแล้ว นางจึงเป็นได้เพียงบุตรบุญธรรมของหลินจงและบุตรบุญธรรมก็มิมีคุณสมบัติที่จะอยู่ในวงตระกูลเช่นเดียวกัน แม้ว่าตระกูลหลินจะตกอับทว่าแนวคิดของตระกูลกลับยังแข็งแกร่งเป็นอย่างมากหากผู้ใดมิมีคุณธรรมย่อมมิมีคุณสมบัติเข้ามาอยู่ในวงตระกูลอย่างแน่นอน ครานี้หลินหรวนช่วยคนบนภูเขาเฉินวูลงมาได้ทั้งหมดเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนตระกูลหลินยินดีให้นางเข้าร่วมวงตระกูลนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุด และแน่นอนว่าชาวบ้านในหมู่บ้านตระกูลหลินต่างก็เห็นด้วย สำหรับหลินหรวนนางเหมาะสมกับวงตระกูลหรือไม่นั้น นางมิได้สนใจเลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อเห็นว่าชาวบ้านต่างแสดงท่าทางยินดีกับนางเช่นนี้ นางจึงเผยรอยยิ้มออกมาแล้วโค้งคารวะให้แก่หัวหน้าตระกูลต้องขอบคุณท่านหัวหน้าตระกูลสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ด้วย หัวหน้าตระกูลโบกมือไปมามิต้องขอบคุณหรอกนี่คือสิ่งที่เจ้าสมควรจะได้รับและเป็นสิ่งที่ตระกูลหลินตั้งใจจะมอบให้เจ้าเด็กดีข้ามองเจ้ามิผิดเลยจริงๆเดิมทีหลินจงมิพอใจที่หลินรวนแอบขึ้นไปบนภูเขาเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นแต่เมื่อเขาได้ยินหัวหน้าตระกูลเอ่ยว่าจะให้หลินรวนเข้าร่วมวงตระกูลเขาก็ดีใจจนลืมเรื่องที่มิพอใจไปเสียจนสิ้น เมื่ออารวนเข้าร่วมวงตระกูลนั่นก็เท่ากับว่านางเป็นบุตรสาวของหลินจงอย่างเป็นทางการต่อไปมิว่าผู้ใดก็มิสามารถหยิบเอาเรื่องฐานะมาว่าอารวนได้แล้ว แต่เมื่อได้สติกลับมาอีกคราในใจของหลินจงพลันรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา ต้องโทษเขาที่เป็นพ่อที่มิได้เรื่องการที่อารวนจะได้เข้าร่วมวงตระกูลนางต้องเสี่ยงอันตรายขึ้นไปบนภูเขาเฉินวูหากเมื่อคืนเกิดเรื่องร้ายขึ้นบนภูเขาจะทำเยี่ยงไร ในขณะที่ทุกคนกำลังร่วมกันแสดงความยินดีอยู่ๆก็มีเสียงขัดแย้งดังขึ้นมา หลินรวนจะเข้าร่วมวงตระกูลมิได้เด็ดขาดข้ามิยินยอม ฝูงชนตื่นตกใจจนต้องหันศีรษะไปมองเห็นนางหลินที่ถูกหลินเหล่าต้าและหลินเหล่าเอ้อพยุงเข้ามา นางจ้องมองไปยังหลินรวนซึ่งยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนด้วยใบหน้ามิพอใจ ครอบครัวของข้ามิยอมรับหลินหรินชื่อของนางมิคุณสมบัติที่จะเขียนลงในกลุ่มลูกหลานของข้า หัวหน้าตระกูลขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นนางหลินเรื่องการเข้าวงตระกูลเจ้ามิมีสิทธิ์ตัดสินใจ หากข้ามิมีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วผู้ใดมีสิทธิ์ข้าคือแม่ของหลินจงเรื่องในครอบครัวของเขาข้ามีสิทธิ์ตัดสินใจทุกเรื่อง หัวหน้าตระกูลเห็นว่านางหลินดูเลอะเลือนหลินรวนมีความสามารถมากมายเพียงนี้นางยังจะคิดจะผลักไสไล่ส่งหลินรวนออกไปอีกสมองของนางมีปัญหาหรือเยี่ยงไรกัน นางหลินเรื่องเข้าวงตระกูลเจ้าที่เป็นสตรีมิมีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนี้ข้ากับผู้อาวุโสในตระกูลได้ปรึกษาหารือกันมาแล้วเจ้าอย่าได้เอ่ยวาจามั่วซั่วเชียว เหอเรื่องนี้หากข้ามิเห็นด้วยพวกเจ้าอย่าได้คิดว่าจะทำสำเร็จ แท้ที่จริงแล้วนางหลินมิได้มิอยากให้หลินหรวนเข้าร่วมวงตระกูล แต่นางแทบอยากจะให้หลินหรวนเข้าร่วมวงตระกูลเสียเดี๋ยวนี้ บัดนี้หลินหรวนเป็นบุตรสาวบุญธรรมของหลินจงแต่หากให้เอ่ยตามตรงแล้วเมื่อนางมิมีวงตระกูล นางสามารถปัดก้นจากไปได้ทุกเมื่อ แต่หากเข้าวงตระกูลแล้วมิเหมือนกันหลินหรวนจะกลายเป็นบุตรสาวที่แท้จริงของหลินจงนั่นก็เท่ากับว่าเป็นหลานของนางหลินหรวนที่มีความสามารถมากมายเพียงนี้ต้องมีเงินติดตัวอยู่มิน้อยเป็นแน่เพียงแค่ม้าสองตัวนั้นอย่างน้อยคงมีมูลค่ามิต่ำกว่าสิบกว่าตำลึง เมื่อหลินหรวนกลายเป็นหลานสาวแท้ๆของตนของของหลินหรวนก็เหมือนกับของของนางมิใช่หรือ แต่การที่นางกระโดดออกมาขัดขวางตอนนี้ก็มีเหตุผลอยู่เช่นกัน เพราะว่านางสูญเสียให้หลินหรวนมากจนเกินไปหากมิใช้โอกาสนี้เอาคืนต่อไปนางจะเงยหน้ามองหลินหรวนได้เยี่ยงไร นางหลินเหลือบมองหลินหรวนด้วยสายตาสะใจหากอยากจะเป็นลูกหลานของข้ามันมิได้ง่ายดายถึงเพียงนั้นข้ามิมีทางยอมให้เจ้าเข้าวงตระกูลง่ายๆเช่นนั้นหรอก หัวหน้าตระกูลถลึงตามองนางหลินหลินฝูหลินกุ้ยพาแม่ของพวกเจ้ากลับไปนางมิมีสิทธิ์เอ่ยอันใดทั้งนั้น หลินเหล่าต้ากับหลินเหล่าเอ้ายืนนิ่งมิไหวติงพวกเขาเชื่อฟังคำสั่งของมารดาเพียงผู้เดียวเท่านั้น หัวหน้าตระกูลหากท่านแม่ของข้ามิยอมรับเรื่องเข้าวงตระกูลพวกข้าสองพี่น้องก็มิยอมรับเช่นกันหากพวกเรามิเห็นด้วยนางก็มิอาจอยู่ในตระกูลหลินได้